พี่น้องครับนี่ ตอนนี้มาเมืองงัวงามในโฮมนะครับ ผมแม่ลูกคู่นี้นะครับ เพิ่นให้มาแล้วนะครับ สองนะครับ ผม20เนาะ ครับผมนี่
แม่มัน3 เดือน
แม่มัน3 เดือนมันตัวไหนนี่โฮม
บัก กัปตัน
กัปตัน นะครับผมนี่ มัน3 เดือนกัปตันนะครับ ผมแม่ลูกคู่นี้นะครับ ผมกับม่านในท้องนะครับเพิ่นให้20แล้วนะครับ ผมราคาอยู่ที่200,000นะครับ ผม 20,000ครับตัวนี้ใครสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่นะครับ ผมพ่อใหญ่โฮมตะไลแสนนะครับ บ้านดอนดูนะครับ ผมมีเบอร์โทรป่ะใหญ่โฮม ใหญ่โฮมมีเบอร์โทรป่ะ เบอร์โทร
089
089
4191
4191
798
798นะครับพ่อใหญ่นุพ่อใหญ่โฮมตะไลแสนนะครับ ผมงัวงามพร้อมรถแก่ก็มีนะครับ ผมไก่ก็มีไก่ย่วงก็มี มีสุแนว เส้นทางนะครับตะกำมาบอกเส้นทางเนี่ยครับผมบ้านดอนดูนะครับ ผมหน้าวิทยาลัยเกษตรนะครับ ผมตรงเข้ามาผ่านปางกูนะครับ ผมขอมาเลยนะครับ ผมถามไผไผกับหูจักมัดทุกคนนะครับ ผม พ่อใหญ่โฮมค่ายตะไลแสน พ่อใหญ่โฮมตะไลแสนพ่อใหญ่เนียงตะไลแสนนะครับ ผมตัวนี้นะครับ ผมเบิงเบิงเบิงความงามนะครับ วุ้ย นะครับ คู่นี้เพิ่นให้200,000แล้วนะครับ ผม ยังบ่ทันเอาเดี๋ยวโฮมว่าบ่ทันเอานะครับ วุ้ยมึงลูกอันนี้ลูกนะครับเพราะนั่นสวนเขาอยู่ แต่โฮมว่าสิใส่เมาเอานะครับ
งามเต็มหมู่ตัว
ครับนี่ โบดบ่เนี่ยนี่โฮมเนี่ย ยังโฮมว่าโบดนะครับ ผมปลายหูดำ เนี่ยบุ้ย ครับผมใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ที่ค่าย ตะไลแสนบ้านดอนดู ตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามของเรานะครับ ผมขอมาถามหาเลยนะครับ ผม พออีโฮมตะไลแสนค่ายตะไลแสนอยู่ไสว่าสันว่า หูจักมัดบ้านนะพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็จบคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับงามของตาโฮมสวัสดีครับ